วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเด็กทุนธรรมศาสตร์เนี่ยเขาอ่านหนังสือกันยังไง ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็ไปกินข้าวก่อนสามย่านมิตรทาวน์นะครับ เพราะว่ามันหิวนะครับ ถ้าไม่กินเนี่ยมันจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็กินโชว์ไปหนึ่งคำกินเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ ตัดผมครับ เพราะว่าผมมันยาวแล้วนะครับ หลังจากตัดผมเสร็จไปไหนต่อ ไปปีนผาครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายที่ active เนี่ยก็หมายถึงสมองที่ active เหมือนกันนะครับ หลังจากปีนเสร็จไปไหนต่อ อ่านหนังสือครับ ซึ่งการอ่านหนังสือเนี่ยคือต้องอ่านอย่างจริงจังนะครับ ตั้งใจ แล้วก็ คือแบบ คือไม่ใช่เน้นปริมาณอะเน้นคุณภาพอะคือไม่ใช่แค่อ่าน ต้องทำข้อสอบย้อนหลัง ต้องแบบใช้ active method แบบพวก เขียนสรุปโน้ตโดยใช้ความจำล้วนๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า <laughs> นั่นแหละ แล้วหลังจากอ่านเสร็จทำอะไรต่อครับ ดูหนังครับ สรุปคลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็คืออย่าไปติวเยอะมากนะครับมันปวดหัว